สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กันในช่อง เดอะ เฟิส สตอรี่ กันเลยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูหนอนคันบุกสวนยางกันนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ยืนอยู่ในสวนยางพารานะครับ แล้วก็นี่คือต้นยางพาราที่มีหนอนเต็มเลยนะครับ ซึ่งหนอนพวกนี้จะพบเจอในเดือนพฤษภาถึงมิถุนาของทุกๆปีนะครับหนอนพวกนี้เนี่ยมีความยาวที่ สี่ถึงห้า เซนติเมตร มีตัวสีดำมีขนสีขาวเต็มเลยนะครับ หนอนพวกนี้เนี่ยในปีนี้จะมีเยอะกว่าทุกๆปีนะครับ เนื่องจากฝนตกชุก พวกมันจะมากินเปลือกไม้นะครับ ซึ่งมันมีเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ ผมกลัวมากเลย โดยเฉพาะตอนเช้าเนี่ยพวกมันจะมีเยอะมากเลยนะครับ พวกหนอนเนี่ยเวลามันโตไปมันจะสลัดขนสีขาวออก มันจะกลายเป็นดักแด้ พอมันโตไปมันก็จะกลายเป็นผีเสื้อตัวสีดำนะครับ ซึ่งหนอนพวกนี้จะสร้างความรำคาญให้กับชาวสวนยางมากเลยนะครับ เพราะบางคนเนี่ยกลัวจะไม่กล้ากรีดยางเลยนะครับ บางตัวเนี่ยก็จะห้อยลงมาจากกิ่งไม้ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเราจะเห็นหนอนมันลอยนะครับ ที่บ้านเพื่อนๆมีหนอนพวกนี้เยอะไหมครับ ถ้ามีเยอะก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ไลค์กดติดตามให้กับช่อง เดอะ เฟิส สตอรี่ กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย